วยไม่มีความต้องการหรือว่าผู้ป่วยไม่มีความต้องการนี่ ก็ถูกปฏิเสธเหมือนกันพระก็ถูกปฏิเสธเหมือนกันหรือในบางเคสเนี่ยญาติผู้ป่วยต้องการแต่ว่าผู้ป่วยไม่ต้องการก็ถูกปฏิเสธเหมือนกันเพราะฉะนั้นต้องทำงานเป็นทีมอย่างบางทีญาติต้องการเวลาพระขึ้นไป ผู้ป่วยเห็นพระช็อกก็มีนะต้องปั๊มกันจ้าละวันเลยนะในห้อง ICU บางทีตะโกนพยาบาลหันมาอ๋อพระมาเดี๋ยวนิมนต์ท่านไปแอบในห้องน้ำก่อนนะอะไรนี่ก็มีนะเคยขึ้นไปนะเพราะว่า ญาติต้องการแต่ว่าคนป่วยไม่พร้อมที่จะพบพระก็มี
นะ พอบอกชื่อพยาบาลที่บอกห้องแอบให้ไหม
<laughs> มันเหมือนกันหมด
ทำไม
จำไม่ได้ขาวเหมือนกันหมดอย่างนี้ก็มีเพราะฉะนั้นก็ต้องทำเป็นทีม
อืม
เมื่อเวลาพระขึ้นไปแล้วเนี่ย เราก็จะต้อง ดูองค์ประกอบหลายอย่างของการเตรียมคนป่วยที่จะให้ไปอย่างสวยงามแล้วก็อย่างพร้อม องค์ประกอบแรกที่อาตมาจะมองก็คือความพร้อมของสถานที่ เนี่ยสถานที่ก็มีส่วนสำคัญ เราจัดบรรยากาศในห้องของผู้ป่วยอย่างไงเนี่ยมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งถ้าหากว่า เป็นห้องที่มีความจอแจ เนี่ยวุ่นวายก็ไม่เหมาะที่จะให้คนป่วยเนี่ยได้รับธรรมะหรือว่าคุยธรรมะหรือเตรียมความพร้อมอาจจะต้องใช้สถานที่ที่มีความเหมาะสมไม่จอแจ
อืม
แล้วก็ เราก็จะต้องรู้ภูมิหลังของผู้ป่วยพอสมควรในการเตรียมความพร้อมเนี่ยถ้าหากว่าเราไม่รู้ภูมิหลังเลยเกิดว่าเราไปคุยอะไรที่มันผิดพลาดเนี่ยก็จะทำให้ผู้ป่วยนั้นมีความวิตกกังวลเพิ่มขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นทีมงานของเราที่ทำงานกันอยู่อย่างคุณพยาบาลเป็นนักสืบที่ดีมากเวลาขึ้นไปคุณพยาบาลก็จะรายงานว่าคุณโยมคนนี้เนี่ยนะท่านป่วยเป็นโรคนั้นโรคนี้เขาไม่เขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เขามีเมียกี่คนเขามีลูกมีหลานกี่คนอะไรอย่างเงี้ย พยาบาลนี่รู้หมดบ้านมีกี่หลังเมียมีกี่คนลูกมีกี่คนเนี่ยนะเป็นนักสืบที่ดีมากข้อมูลเหล่านี้ถามว่าพระจำเป็นต้องรู้ไหมจำเป็นทำไมจำเป็นถ้าหากว่าเราไปพูดอะไรที่ทำให้คนไข้มีความวิตกกังวลเพิ่มขึ้นเขาก็ไม่พร้อมที่จะจากไปอย่างสงบเพราะฉะนั้นก็จำเป็นที่จะต้องรู้ข้อมูลบ้าง
อืม
พอสมควรพยาบาลก็จะรายงานว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เรื่องนี้ท่านควรพูดเรื่องนี้ท่านไม่ควรพูดนะฮะ
แสดงว่า ก่อนจะจากโลกนี้ไปในความลับเปิดเผยหมด
มันต้องเตรียมต้องร่วมมือกันครับเพื่อที่จะเตรียมคนคนหนึ่งให้ไปดีนะ พอรู้ข้อมูลแล้วสิ่งไหนที่เราควรพูดควรโน้มน้าวเราก็พูดได้โน้มน้าวได้ นะฮะโน้มน้าวเขาพยายามโน้มน้าวเขาให้นึกถึงแต่คุณงามความดี
อืม
นึกถึงแต่ความที่เขาภาคภูมิใจถึงแม้ว่าเขาจะไม่เคยไปทำบุญไม่เคยไปวัดเลยแต่ว่าเขาเป็นพ่อที่ดี ก็สามารถที่จะทำให้เขานะมีความภาคภูมิใจในการเป็นพ่อที่ดีของเขาได้ หรือแม้ว่าเขาจะเป็นหมอนะฮะอาตมาก็เคยเทศให้หมออยู่ท่านหนึ่งก็นอนอยู่ในห้อง ICU อาตมาก็พยายามคุยว่าความเป็นหมอเนี่ยเขาได้บุญยังไงเขาไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ไปวัดหมอพยาบาลได้ไปวัดน้อยมากจะไปก็เฉพาะหนึ่งก็คืออกหักเนาะ สองก็คือผีหลอกนะฮะหมอพยาบาลจะไปวัด ผีหลอกไปปัดรังควานนะ บางทีก็โทรมาตอนดึกๆท่านผีหลอก โอ้อาตมาขึ้นไปไม่ได้หรอก 11 โมงไม่เป็นไรหรอกเปิดโทรศัพท์แล้วท่านสวดเลย ฉันจะเอาโทรศัพท์ ไล่ผี ไล่ผีทางโทรศัพท์ โรงพยาบาลเรานี่แหละ
เคยทำบ่อย
แต่เขาไม่บอกว่าบอร์ดไหน
วันนี้อาตมาภาพรู้แล้วว่าทำไมท่านมหาอมรถึงไม่ใช้โทรศัพท์เบอร์เดิม โทรไปเมื่อไหร่โทรศัพท์อยู่ที่โยมตลอดเพราะว่าโทรศัพท์เครื่องนั้นนะผีคุยทุกวัน ผีจำเบอร์ได้เลยนะ
จำเบอร์ ไล่ผีทางโทรศัพท์เนี่ยก็คือเป็นการดูแลจิตใจอย่างหนึ่งให้กำลังใจว่าเอาเป็นยังไงบ้างเนี่ยก็ต้องให้กำลังใจพยายามที่จะให้เขามีความภาคภูมิใจแล้วก็ มีความ ยังไงอะก็นึกถึงว่าสิ่งที่เขาทำเป็นบุญเป็นต้นทุนละเมื่อมีต้นทุนแล้วเนี่ยไม่ต้องมีความวิตกกังวลอะไรมากนะเขาก็จะพร้อมที่จะไปอีกประการหนึ่งที่สำคัญมากที่สุดก็คือ ทำยังไงก็ได้ให้เขาสบายใจในวาระสุดท้ายของชีวิตเนี่ยนะครับก็จะมีหลายท่าน คือเคยทะเลาะกับญาติคนป่วยด้วยพระทะเลาะกับญาติคนป่วยก็มีนะอาตมาไปทะเลาะกับญาติคนป่วยแต่เผอิญว่า คนป่วยท่านนี้เนี่ยรู้จักกันเป็นประจำญาติญาติก็รู้จักกันเป็นประจำ
อืม
ความมุ่งหวังสุดท้ายของคนป่วยคนนี้คือต้องการกลับไปตายที่บ้าน ต้องการกลับไปนอนที่บ้านไปตายที่บ้าน แต่ว่าลูกๆบอกว่าอยู่ใกล้หมอดีที่สุดเพราะว่าเครื่องไม้เครื่องมือทันสมัยอะไรก็ทันสมัยแต่หมอบอกว่าไม่ได้ละเพราะว่าเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายถึงจะอยู่นี่หรือว่าอยู่บ้านก็ไม่ต่างอะไรกันเลย
อืม
แล้วลูกๆก็ไม่ยอม
อืม
แต่คนที่จะต้องการคนต้องการจะไปอยู่บ้านก็คือคนป่วยทะเลาะกันนานมากจนกระทั่งว่า คนป่วยท่านนี้อยู่ ICU แล้วใส่ ออกซิเจนทางปากแล้วก็เอาพลาสเตอร์ปิดไว้พูดไม่ได้แล้ว เมื่อเขาพูดไม่ได้เนี่ยก็ ญาติญาติก็นิมนต์ไปเยี่ยม ก็ไปเยี่ยมพอไปเยี่ยมก็รู้อยู่ว่าญาติโยมท่านนี้ต้องการกลับบ้านก็เลยคุยกับโยมบอกว่าโยม อยากกลับบ้านไหมอยากไปนอนที่บ้านหรือเปล่า ถ้าหากว่าอยากไปนอนที่บ้านเนี่ยให้โยมลืมตาขึ้นหน่อยนะครับเขาก็ลืมตาขึ้นทั้งๆที่ไม่ได้ลืมตามา 2-3 วันแล้วญาติญาติบอกก็ลืมตาขึ้นแล้วก็ร้องไห้ ร้องไห้เลยนะ พอร้องไห้ปุ๊บนี่ก็เรียกญาติมาดูว่าเนี่ยความปรารถนาครั้งสุดท้ายของแม่ของโยมเนี่ย เราทำให้ไม่ได้เชียวหรือ ถึงให้ท่านอยู่ตรงนี้หรือว่าอยู่ที่บ้านท่านก็จะจากไปแล้วโยมจะให้แม่ของโยมนอนทรมานอยู่กับเครื่องไม้เครื่องมือทั้งหลายทั้งปวงที่เจาะเกือบจะทั่วร่างกายหรือว่าในวินาทีสุดท้ายให้ท่านไปนอนสบายๆบนเตียงที่ท่านเคยนอนมา 70-80 ปี
อืม
อยู่กับลูกหลานอย่างมีความสุขอย่างนี้ไม่ดีกว่า เขาก็ยอมตอนนี้ยอมพระเถียงจนชนะนะฮะยอม
อืม
บางทีก็ทะเลาะกับโยมเพื่อคนป่วยก็ตกลงก็อย่าเอากลับบ้านก็เอาใส่รถพยาบาลกลับบ้านบรรดาลูกๆก็ต้องไปเตรียมถังออกซิเจนเตรียมเตียงเตรียมอะไรเนี่ยเพราะว่าตามหลักของการแพทย์คุณหมอจะไม่ถอดสายเด็ดขาดจะต้องเตรียมไปในระหว่างที่ไปในรถก็จะต้องมีพยาบาลถือไอ้ลูกกลมๆที่บีบ ที่ปั๊มลมไปด้วยนะฮะเดี๋ยวว่าไปตอนเย็นเนาะ 4 โมงเย็นออกจากโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ไปฟ้าห้าม บ้านอยู่ใกล้ๆกับวัดฟ้าห้าม
อืม
รถติดนะฮะพยาบาลก็บีบไปอาตมาก็นั่งสวดมนต์ไปเพราะคุณยายชอบฟังสวดมนต์สวดไป ไปติดที่แจ่งสีภูมิพยาบาลอยู่ในรถบีบไปชั่วโมงกว่าแล้วยังไม่ถึงก็บีบไอ้ลูกฟิตๆนั่นนะ พยาบาลก็คงจะปวดนะก็มองหน้าอาตมาเนี่ย มองหน้า ประมาณว่าช่วยหน่อยอะไรประมาณนั้นนะเนาะ เราก็เห็นสายตาพยาบาลปวดแขนนะเนาะชั่วโมงกว่าแล้วไอ้บีบไอ้ลูกกลมๆเนี่ยพระก็เมื่อยปากสวดมาชั่วโมงกว่าแล้ว ไม่เป็นไร ก็เลยสลับหน้าที่กัน พระก็บีบพยาบาลก็สวดนะเอาหนังสือให้ สลับกัน
และสวดได้
ได้มีหนังสือครับมีหนังสือ อิติปิโสธรรมดาเนี่ยฮะสวดก็ได้เนี่ยต่อมาวันหลังเนี่ยถ้ามาโรงพยาบาลก็จะต้องศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือ
อืม อืม
หมอพอสมควรนะเพราะบางอย่างมันจำเป็นต้องได้ใช้อย่างเงี้ยฮะก็
อืม
แล้วก็อ่านค่าก็เหมือนกันแต่ก่อนนี่อ่านไม่เป็นฮะเพราะว่าขึ้นไปก็จะมีตัว
อืม
หลายตัวเนี่ยฮะ
เส้ นกลาง
เส้นกราฟอะไรเนี่ยเดี๋ยวนี้ต้องมองให้เป็นเพราะว่าถ้าหากว่าเส้นมันเริ่มดิ่งพระก็จะต้องรีบปลีกตัว ฮะเพราะว่าพยาบาลจะเข้าไปปั๊มไงฮะพยาบาลจะเข้าไปปั๊มตอนนี้รู้จังหวะแล้วพอเส้นเริ่มปี๊ดพยาบาลกรูมาพระต้องหนีก่อนหลบฉาก ถ้าพยาบาล
เดี๋ยว ปั๊มผิด
แต่ว่าพยาบาลออกพระก็เข้าทำงานต่ออย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วเคยมีไหมครับ ช่างไปปั๊มแทนมีไหม
ยังไม่เคยเพียงแต่บีบไอ้ลูกกลมๆเนี่ยเคยปั๊มเนี่ยยังไม่เคย
อืม
แต่พอคุณยายกลับบ้านเนาะ พูดถึงเคสของคุณยายพอคุณยายกลับบ้านเนี่ยเราก็จัดแจงบ้านให้เป็นที่เหมาะสมเตรียมบ้านให้พร้อมคุณยายชอบไปนอนวัดถือศีลแปดเราก็หาชุดขาวให้คุณยายใส่ทำขันข้าวตอกดอกไม้ตามประเพณีของล้านนาก็บอกคุณยายว่าคุณยายวันนี้เนี่ยเราจะทำบ้านคุณยายให้เป็นวัดอันนี้เป็นชุดที่คุณยายเคยใส่ก็เอามือคุณยายมาจับ
อืม อืม
ชุดเอามือคุณยายมาแตะที่ชุดอันนี้ผ้าขาวนะอันนี้เป็นขันดอกไม้อันนี้เป็นน้ำหยาดอันนี้เป็นหนังสือตอนนี้ลูกหลานอยู่ครบหมดแล้วแม่ฮ่องสอนก็มาแล้วกรุงเทพก็มาแล้วที่ไหนก็มาแล้วหลานก็ครบหมดแล้วยายไม่ต้องห่วงใครเลยนะลูกๆนี่ก็ทำงานกันหมดแล้วหลานๆก็เรียนหมดแล้วไอ้ที่เหลืออยู่ที่ยังไม่จบก็ดูแล้วเนี่ยก็เป็นคนดียายไม่ต้องห่วงก็น่าจะจบเร็วๆนี้อย่างเงี้ยก็พยายามสร้างบรรยากาศอย่างนี้ให้มีความอบอุ่นในครอบครัวจากนั้นก็สมาทานศีลอะไรก็สวดมนต์สวดอยู่4
อืม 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 อืม
ชั่วโมงคุณยายก็เสีย สวด4 ชั่วโมงนะ คุณยายก็เสียในเฮือกสุดท้ายชีวิตของคุณยายยังจำได้ติดตาก็คือคุณยายจะโพลงตาขึ้นพร้อมกับลมหายใจเฮือกสุดท้ายแล้วก็เหมือนกับคนหลับอย่างสงบหน้าตาออกจากยิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุขมากกว่านอนบนเตียงที่โรงพยาบาลด้วยซ้ำไป
อืม
อันนี้ก็คือเป็นเคสหนึ่งที่มีความประทับใจเป็นอย่างยิ่งที่สามารถช่วยให้เขาไปอย่างมีความสุขเตรียมแล้วก็เขาก็รู้สึกว่าเขามีความสุขลูกๆหลานๆก็รู้สึกว่าเขาไปอย่างสมศักดิ์ศรีของเขา
อืม
แล้วก็หลังจากคุณยายตายแล้วก็ยังไปจัดศาสนพิธีให้
อืม
ต้องไปช่วย อาบน้ำศพยังไงเอาเข้าโรงศพยังไงไปตั้งยังไงนิมนต์พระยังไงเนี่ยจัดคิวนิมนต์พระด้วยนะ บางคนก็โทรบางคนก็เรียกพระเรียกอาตมาเนี่ยขึ้นไปถามรู้จักพระรูปนั้นไหมรูปนี้ไหมรูปนี้ไหมแล้วก็สั่งด้วยว่าถ้าตายนี่ต้องเอารูปนั้นต้องเอารูปนั้นต้องเอารูปนั้นนี่นะของอาจารย์มหาสง่าก็ติดชาร์จหลายคนก็ยังเลคเชอร์ไปอยู่นะ เอาอาจารย์สง่าวันนั้นวันนั้นเนี่ย บางทีอาตมาก็แกล้งหยอกแล้วอาตมาไม่นิมนต์เหรอเขาบอกว่าท่านออกวิทยุตอนเช้าทุกวันฟังจนเบื่อแล้วไม่เอาเนี่ย แต่ช่วยจัดการให้ทีนิมนต์พระก็มีแต่พอคุณยายเสียแล้วเนี่ยทุกปีครบรอบวันตายของคุณยายต้องไปฉันอาหารที่บ้านคุณยายเพราะว่าญาติเขาต้องการให้ไปฉันเขามีความรู้สึกว่าถ้าเราไปฉันแล้วเนี่ยเหมือนกับว่ายายเนี่ยได้กินด้วย
อืม อืม อืม
ก็จะมีความสุขนึกถึงยายพอท่านฉันทีไรก็นึกถึงยายทุกทีอย่างเงี้ยแต่ว่า
อืม อืม
ปีหนึ่งนี่ก็ไปหนหนึ่งอยากจะเปลี่ยนอาหารบอกให้โยมบอกว่าเปลี่ยนอาหารได้ไหมไม่ได้ยายชอบอย่างนี้ ฉันให้ฟรี
อืม
แล้วก็ฉันอะไรรู้ไหมคุณพยาบาลคุณหมอฉันอาหารญี่ปุ่น คุณยายอายุ85ฉันอาหารญี่ปุ่นวาซาบิเนี่ยที่เขียวๆเนี่ยนะท่านต้องจิ้มเยอะๆเพราะคุณยายชอบ มันไม่เคยนึกเลยว่าพระฉันได้ไม่ฉันได้
อืม
กินฉันเข้าไปมันก็จี๊ดขึ้นตรงนี้เนาะ ก็ต้องฉันให้เขาปีหนึ่งไปหนึ่งหน
อืม
ต้องฉันให้หมดด้วยนะอันอื่นมันก็ไม่ถวายถวายแต่อาหารญี่ปุ่นเพราะคุณยายชอบ <laughs> ปีไปหนึ่งหนอันนี้ก็เป็นความผูกพันแล้วก็มีความรู้สึกว่าเขาก็ไปอย่างสมศักดิ์ศรีไปอย่างมีความสุขแล้ว
อืม ครับ
คนทำงานก็มีความสุขกับการที่ได้ทำงานแล้วก็ได้มีปฏิสัมพันธ์ใกล้ชิดกับญาติๆของคนป่วยนี่ก็ถือว่าเป็นการทำงานตามข้อที่2อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างเนาะแต่ว่าเล่าจากประสบการณ์ตรงที่ทำงานมา
ครับ อืม
เจริญพร
ครับ
ครับก็ ไม่ได้ตรงบ้างตรงบ้างท่านตอบไปเกือบทุกข้อที่ผมเตรียมมานะครับ <laughs> อยากจะรู้เรื่องนี้เหมือนกันในมุมมองของ ท่านมหาสง่าอาจจะมีอะไรดีๆให้พวกเราได้ฟังแล้วก็ได้หัวเราะนะครับ
อืม จริงๆเรากำลังมีความสุขกับความตายของเขาเลยนะ ก็คือ ถ้าเราสิ่งที่ท่านมหาบอลกล่าวเมื่อกี้ภูมิหลังของชาวบ้าน ภูมิหลังของคนที่กำลังจะจากไปเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ ว่าถ้าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรแล้วเราจะคุยในสิ่งที่เขาสบายใจ มี คุณหมอท่านหนึ่ง นะเขาก็สอนธรรมะอาตมาเหมือนกันนะ เขากลับมาทำงานตอนนั้นเขาบอกว่าเขาเป็น นักศึกษายังไม่ได้รับปริญญาแต่ก็ปฏิบัติหน้าที่เป็นคุณหมออยู่ที่นี่ ถ้าโยมยังจำชื่อตุ๊ลุงทอง ตุ๊ลุงทองตู้จกนะตู้จกได้นะท่านเทศตลกนะ แต่พอ ปัญหาเกิดขึ้นกับชีวิตของท่านเนี่ย มันตลกไม่ออก